รังสิตค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซีทุกๆคน
ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้ว
วันนี้เป็นวันที่สามสิบเดือนธันวาคม
มาเดินดูไฟ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วค่ะ เป็นเดือนสุดท้ายของปีนะคะ เดือนธันวาคม แล้วอีกไม่กี่วันก็จะขึ้นพศใหม่แล้วค่ะ ทุกๆคน สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะ วันนี้เอาภาพสวยๆนะคะ มาฝากเพื่อนๆ คงจะเป็น คลิปสุดท้ายของปีนี้แล้วล่ะค่ะ นะคะ พาเพื่อนๆมาชม ธรรมชาติสวยงามนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินสวยงามค่ะ ธรรมชาติสวยๆนี้อยู่ใกล้ๆตัว ของแอดมินเองค่ะ อยู่หลังบ้านแอดมินเองนะคะ เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆ อีกไม่กี่วันก็จะปีใหม่แล้วนะคะ ถือโอกาสนี้อวยพรเพื่อนๆทุกๆคนนะคะ ปีใหม่ที่จะถึงหรือตลอดไปนะคะ ให้เพื่อนๆทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงนะคะ เฮงๆรวยๆ มีแต่ความสุขนะคะ สวยงามค่ะ เห็นไหมคะ พระอาทิตย์ กำลังจะตกดินค่ะ พาเพื่อนๆมาชมนะคะ แล้วก็ คงจะเป็น คลิปสุดท้ายของปี สองห้าหกห้า แล้วล่ะค่ะ ธรรมชาติสวยงามเสมอค่ะทุกๆคน ผ่านไปอีกแล้วค่ะเพื่อนๆหนึ่งปีนะคะ จะขึ้นพศใหม่แล้ว ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ คลิปนี้ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนค่ะ ไว้คลิปหน้าเจอกันนะคะ ในปีพศใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ